สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษกันนะคะ มาตามติดชีวิตเด็ก SAMs Preschool Rayong ของเราค่ะ แซก กี้ค่ะ
Better way if we go over
เป็นเด็กรุ่นแรกๆนะคะ ที่พี่แหม่มได้การดูแลนะคะ เขาก็ตอนนี้เขาย้ายมาจากไทยก็ประมาณช่วงอายุ 4 ขวบนะคะ วันนี้เราจะไปส่งแซกกี้นะคะ ไปโรงเรียนกันนะคะ แต่เช้านะคะ ประตูโรงเรียนนะคะ เขาจะเปิดตอน 8:30 นะคะ ฉะนั้นถ้าไม่ถึงเวลาเขาจะไม่อนุญาตนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงเวลา เราก็เลยมารอเขาเปิดประตูกันที่ park ก็จะฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะคะ เป็นสวนสาธารณะของเทศบาลนะคะ ที่เขาจัดทำไว้ให้กับเด็กๆนะคะ ที่จะระหว่างรอเข้าโรงเรียน หรือว่าหลังที่คุณพ่อคุณแม่ไปรับกลับจากโรงเรียนนะคะ ก็จะมาใช้ เวลากับการออกกำลังกายที่นี่กันสำหรับเด็กๆนะคะ มาเล่นสนุกนะคะ แซกกี้ก็เป็น เด็กนะคะที่ย้ายมาจากแซมอินเตอร์ของเราช่วงที่เขาอายุ 4 ขวบนะคะ เขาก็ได้มาเรียนที่เมืองนี้นะคะ แล้วก็ เขาก็ มาในลักษณะที่พี่แหม่มเลี้ยงดูก็ถือว่าเป็นต้นแบบว่าถ้าเขาไม่ได้ เป็นเด็กที่เกิดเมืองไทยแล้วปั้นให้เขาได้ใช้ ภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือให้เขามาอยู่วางแผนที่เขาจะต้องมาอยู่เมืองอังกฤษอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นนะคะ ใน park ที่พี่แหม่มยังไม่เห็นมีในเมืองไทยนะคะ พี่แหม่มชอบนะคะ โดยส่วนตัวครูพี่แหม่มว่ามันได้สมาธินะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ เรายังไม่มีเนาะที่เมืองไทยก็หวังว่าอันนี้พี่ประดาวก็ยังชอบนะคะ <laughs> ว่าชอบที่จะเล่นนะแซกกี้เขาก็นำเสนอนะคะ ช่วยเข็นพี่ประดาวนะคะ อันนี้เขากำลังจะฝึกการทรงตัวนะคะทรงตัวไม่พอนะคะ เต้น Rock and Roll ให้เราดูด้วยนะคะ ว่าเขาสามารถที่จะ Rock and Roll กังนัมสไตล์ตามมาด้วยนะคะ ที่จะการทรงตัวนะคะ ตอนนี้เราก็ ประตูโรงเรียนนะคะ ถึงเวลาเปิดพอดีนะคะ เราก็จะต้องมารอข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ กฎหมายอังกฤษนะคะ เขาก็ จะต้องให้มีพ่อมีแม่นะคะ มาส่งไปโรงเรียนก่อนที่อายุจะ 10 ขวบนะคะ บรรยากาศของตอนนี้นะคะ อังกฤษก็ ประมาณสัก 10 กว่าองศานะคะ แต่ไม่มีลมก็เดินสบายๆนะคะ 10 กว่านะคะ สบายๆนะคะ บรรยากาศของการที่ ที่นี่นะคะ คนเมืองนี้นะคะ เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะเดินนะคะ เดินมาส่งลูกๆไปโรงเรียนกันนะคะ ไม่ค่อยแออัดนะคะ แล้วก็ทุกๆเมืองของเขาก็จะต้องมี โรงเรียนสำหรับรองรับนะคะ อันนี้เราก็เข้ามาสู่ประตูรั้วของโรงเรียนแซกกี้แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นฝั่งเนอร์เซอรี่นะคะ เป็นฝั่งเนอร์เซอรี่ ไปจนถึงฝั่งอนุบาลเลยนะคะ อันนี้ก็ ส่วนแซกกี้นะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ประถมแล้วนะคะ อายุ 8 ขวบแล้วค่ะนะคะ ก็ เยีย 3 นะคะ ก็ 8 ขวบกว่าเนาะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็ได้เข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ ของโรงเรียนเขาดูสบายๆนะคะ ก็เป็นเหมือนโรงเรียนอารมณ์ประจำเทศบาลของเขาหรือว่า town ของเขานะคะ ก็ฟ้าอย่างที่บอกซ้ายมือนี่ก็จะเป็นฝั่งของอนุบาลของเขานะคะ ก็จะดูค่ะ เราก็จะได้มาเจอนะคะ มาเจอ Head
All right, okay.
Teacher นะคะที่คอยต้อนรับเราอยู่นะคะ
Well, have a lovely adventure.
อันนี้เขา ก็
Nice to see you, Zach.
จะได้การต้อนรับนะคะ
Morning.
เข้าไปพูดคุย แซกกี้เขาก็คุยนะคะ ว่าพี่แหม่มเนี่ย ครูพี่แหม่มเป็นใคร เขาเรียนอยู่เมืองไทยกับครูพี่แหม่มของแซมอินเตอร์นะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็โอ้แนะนำใหญ่นะคะว่า เขา มีเพื่อนมาจากเมืองไทยนะคะ มีพี่ประดาว มีคุณครูพี่แหม่มนะคะ ก็ Head Teacher นะคะ เขาก็ได้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนนะคะ ชื่นชมแซกกี้นะคะ ว่าเป็นเด็กที่ เรียนเก่ง แล้วก็เป็นเด็กดีน่ารัก ซึ่งอัธยาศัยตรงนี้นะคะ แซกกี้ได้มีติดตัวในเรื่องของมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ได้ทำให้เพื่อนๆรัก แล้วก็คุณครูก็ชื่นชมในความสามารถของแซกกี้นะคะ ว่าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน เรียน กิจกรรมได้ดีด้วยมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะเข้าระบบของเขาได้เลย ก็ถือว่าเป็นการปูทางจากแซมอินเตอร์เมืองไทยนะคะ มาส่งต่อที่อังกฤษได้อย่างดีนะคะ แซกกี้ก็ เข้าไปเรียนโดยไม่มีปัญหาแถมได้รับ พี่ภูจะบอกว่าได้รับใบ cert นะคะ จากแซกกี้นะคะ ทุกเดือนทุกอาทิตย์ที่คุณครูจะสื่อสารมาเป็น message ว่าชื่นชมนะคะ ว่าเขาเป็นเด็กที่มีความ เรียนได้ดีมากนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเนอร์เซอรี่ที่บอกนะนี่ก็เป็นฝั่ง อันนี้เขาก็ ไม่ได้ อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายทำถึงข้างในนะคะ เขาค่อนข้างจะเป็นกฎหมาย safety กับเด็กๆมากนะคะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยทัศนคติของ รูปแบบการเรียนนะคะ ให้คุณหม่ำฟังเนาะ อันนี้ก็เด็กๆนะคะ ก็อย่างที่บอกกฎหมายอังกฤษนะคะ เขาจะให้คุณพ่อคุณแม่มาส่งลูกไปโรงเรียนเท่านั้นนะคะ แล้วก็พออายุ 10 ขวบ โรงเรียนก็จะมีหลักสูตรเรียนการข้ามถนน แซกกี้ก็จะสามารถเดินข้ามถนนแล้วไปโรงเรียนด้วยตัวเองได้โดยไม่มีผู้ปกครองนะคะ ก็ตอนต้องรออายุ 11 ขวบนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ